สวัสดีครับ พบกับรายการยิปซีพาเพลินนะครับ episode นี้จะมีแขกรับเชิญจากทางบ้านนะครับ มาดูดวงกับเรา ชื่อว่าคุณเจนะครับ คุณเจตอนนี้อยู่ในสายนะครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ปอ
อ๋อครับ สวัสดีครับคุณเจ คุณเจเดี๋ยวเอ่อผมจะดูให้คุณเจเนี่ยสี่รอบนะครับ รอบแรกเนี่ยจะเป็นพื้นดวงนะฮะ
ครับ
ก็จะบอกถึงพื้นดวงในสำคัญมากนะครับ ซึ่งจะบอกเอ่อภาพรวมของชีวิตคุณเจเลย อันเนี้ยเป็นโรดแมพชีวิตคุณเจเลยนะครับ แล้วส่วนใบที่สองเนี่ยจะเป็นเออส่วนเซตที่สองเนี่ยเซตที่สองเนี่ยจะเป็นไพ่ประจำปีนะครับ
ครับ
ก็คือบอกว่าปีนี้คุณเจเป็นยังไงนะครับ แล้วส่วนเซตที่สามเนี่ยจะเป็นดูเรื่องช่วงอายุนะครับ ก็คืออนาคตนั่นแหละ มันจะเป็นแตกแตกย่อยออกมาจากรอบแรก รอบแรกนี่คือมันดูพื้นดวง แต่มันจะมีช่วงอายุแบบคร่าวๆนะครับ ส่วนรอบที่สามเนี่ยอันนี้จะเป็นเป็นช่วงอายุแบบละเอียดเลยนะครับ ส่วนรอบที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องความรักนะครับ ส่วนรอบที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องคำถามเฉพาะเรื่อง อาจจะมีถ้าคุณเจมีคำถามนะครับ อาจจะเป็นสักสองสามคำถามหรือหนึ่งถึงสองคำถามอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ อันเนี้ยจริงๆถ้าเซตเซตใหญ่เลยมันจะเป็นอย่างนี้ รอบแรกก็พื้นดวงก่อนว่าดวงชะตาคุณเจเป็นยังไง รอบที่สองก็เป็นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่สามก็เป็นเกณฑ์อายุนะครับ ก็คือทายอนาคตนั่นแหละ มันจะเป็นช่วงๆอายุแต่ละเอียด รอบที่สี่ก็เป็นความรัก รอบที่ห้านี่ก็เป็นเรื่องคำถามเฉพาะเรื่องนะครับ ซึ่งคุณเจจะดูหมดก็ได้นะ หรือว่าคุณเจถ้าถ้าคิดว่าเออพอแล้วก็บอกได้ แต่ที่สำคัญเลยคุณเจต้องดูพื้นดวงนะครับสำคัญที่สุดนะครับคุณเจ
ครับผม
โอเค คุณเจเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมกำลังสับไพ่อยู่นะครับคุณเจครับ ตอนนี้ผมกรีดไพ่ออกมาเป็นรูปครึ่งวงกลมนะครับ มันจะยาวอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวคุณเจต้องเลือกไพ่เนี่ยสิบใบนะครับ วิธีการเลือกก็คืออย่างนี้ครับ ผมจะเอานิ้วเนี่ยจิ้มไปที่ไพ่แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆ อ่า คุณเจก็บอกว่าหยุดนะครับ โดยที่ผมจะให้สัญญาณว่าเลื่อนมือครั้งที่หนึ่ง คุณเจก็นับในใจไปประมาณ หนึ่งถึงห้า วินะครับ แล้วก็บอกให้หยุดแล้วก็ต่อมาก็เลื่อนมือครั้งที่สอง คุณเจก็นับในใจไป หนึ่งถึงห้า วิ แล้วก็บอกให้ผมหยุดนะครับ เราทำอย่างนี้กันสิบใบนะครับ อันนี้จะดูพื้นดวงก่อน ว่าชะตาเป็นยังไง แล้วก็สิ่งที่หนุนดวงกดดวงคุณเจจะเป็นยังไง พื้นฐานชีวิตก็เป็นยังไง ช่วงอายุคร่าวๆเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้จะดูพื้นดวงก่อนนะ เริ่มเลยนะครับ เลื่อนมือครั้งที่หนึ่งครับคุณเจ
หยุดครับ
เลื่อนมือครั้งที่สองครับคุณเจ
หยุดครับ
เลื่อนมือครั้งที่สามครับ
หยุดครับ
เลื่อนมือครั้งที่สี่ครับ
หยุดครับ
เลื่อนมือครั้งที่ห้าครับ
หยุดครับ
เลื่อนมือครั้งที่หกครับ
หยุดครับ
เลื่อนมือครั้งที่เจ็ดครับ
หยุดครับ
เลื่อนมือครั้งที่แปดครับ
หยุดครับ
เลื่อนมือครั้งที่เก้าครับ
หยุดครับ
เลื่อนมือครั้งที่สิบครับ
หยุดครับ
โอเค เราได้ไพ่ครบแล้วนะครับสิบใบ เดี๋ยวเราจะมาดูพื้นดวงคุณเจกันนะครับ เดี๋ยวขอเรียงไพ่แป๊บนึงนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใบแรกนะครับคุณเจ อันนี้สำคัญที่สุด มันเป็นใบเจ้าชะตาของคุณเจ มันจะบ่งบอกว่าคุณเจมีนิสัยใจคอยังไง และมีสิ่งที่โดดเด่นยังไงนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ ใบแรก โอ้โหคุณเจ คุณเจได้ห้าไม้เท้าอ่ะ ห้าไม้เท้ามันหมายถึงความขัดแย้งทางการงานคุณเจมันมีอุปสรรคทางด้านการงานที่ต้องต่อสู้แข่งขันกัน ถ้าเป็นงานถ้าเป็นทำงานประจำเนี่ยก็หมายถึงว่าความขัดแย้งในองค์กร แต่ถ้าทำงานข้างนอกอ่ะมันก็หมายถึงว่าอาจจะมีคนทำธุรกิจแบบคุณเจอย่างเงี้ยแล้วก็มีคู่แข่งที่ทำอะไรเหมือนเหมือนกันตัดราคากันจนเจ๊งได้อ่ะคุณเจ คือนี้เจ้าชะตาเป็นอย่างนี้เลยนะก็คือมีอุปสรรคทางด้านการงานคุณเจ มันออกไปมันออกเป็นไพ่ไม้เท้ามีอุปสรรคทางด้านการงานคุณเจก็ ก็ต้องอดทนนิดนึงอ่ะคุณเจเดี๋ยวดูไพ่ใบอื่นประกอบหน่อยนะว่ามันจะมีอะไรช่วยหรือเปล่านะครับ แต่ไพ่ไพ่เจ้าชะตาเหนื่อยหน่อยอ่ะเพราะว่าถ้าทำการค้ามันก็มีคู่แข่งอ่ะที่ทำเหมือนคุณเจแล้วก็ตัดราคากันแต่ถ้าทำงานประจำก็มีการขัดแย้งในองค์กรนะคุณเจ อาจจะต้องเปลี่ยนงานย้ายงานอะไรบ่อยอ่ะถ้าทำงานประจำนะแต่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวก็นั่นแหละอย่างที่บอกอ่ะมันก็มีคู่แข่งเยอะอ่ะตัดราคาสู้กันนะครับ ส่วนใบที่สองเนี่ยคุณเจไอตัวเนี้ยเป็นเป็นตัวแบบกดดวงถ้าได้ไพ่ดีก็จะหนุนดวงแต่ถ้าได้ไพ่ไม่ดีมันก็จะกดดวง คุณเจได้แฮงแมนตัวเนี้ย มันค่อนข้างเป็นไพ่ที่มันไม่ดีนะไอตัวเนี้ย คือมันเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าสูญเสียของรักอะคุณเจ แล้วก็อาจจะมีพวก โรคประจำตัวความดันเบาหวานอะไรพวกเนี้ยก็คือ คุณเจอันเนี้ยผมแนะนำนะคุณเจต้องแก้เคล็ดนะครับไพ่ใบเนี้ยไพ่ใบที่สองอะตัวที่มันกดดวงคุณเจอะ คือใบที่สองนะมันจะเป็นตัวกดดวงหรือหนุนดวงถ้าสมมุติว่าได้ไพ่ไม่ดีมันก็จะกดดวง คือคุณเจอาจจะไปซื้อกระเป๋าตังค์แบบ ถูกๆอะใบละแบบไม่กี่บาทอะแล้วคุณเจใส่ตังค์ไว้ยี่สิบบาทแล้วเอาไปทิ้งอะ อันนี้มันมีวิธีการแก้เคล็ดไม่งั้นมันต้องสูญเสียของรักอะทำอะไรก็ผิดหวังอะแล้วถ้าเป็นด้านความรักอะมันหมายถึง มันหมายถึงหย่าร้างด้วยคุณเจ หรือว่าคู่รักเราเสียชีวิตด้วยคุณเจ ต้องแก้เคล็ดนะตัวเนี้ย แต่หลักๆเลยอะความหมายหลักๆของเขาอะก็คือสูญเสียของรักเพราะนั้นวิธีการแก้เคล็ดของคุณเจก็คือไปซื้อกระเป๋าตังค์แบบถูกๆอะ เราใส่ตังค์ไว้ยี่สิบบาทแล้วโยนทิ้งอะแปลว่าเราสูญเสียไปแล้วคุณเจ มันมันมันเป็นไพ่แบบคล้ายๆเจ้ากรรมนายเวรนะคุณเจ เดี๋ยวดูใบที่สี่กับใบที่ห้านะอันเนี้ยจะเป็นใบที่เขาเรียกว่าเสริมดวงคุณเจ ก็คือถ้าคุณเจมีความสามารถมีศักยภาพอะไรอะไพ่ใบเนี้ยไพ่ใบที่สี่กับใบที่ห้ามันจะเสริมดวงคุณเจนะครับให้เปล่งศักยภาพออกมานะครับ โอ้คุณเจ คุณเจได้ไพ่ดีนะฮะได้ไพ่สี่ไม้เท้าอันนี้เป็นไพ่ผู้มีกิจการของตัวเองคุณเจ อันนี้คือถ้าทำงานประจำอ่ะมันก็จะอยู่ระดับกลางๆก็คือก็คือแต่มั่นคงนะแต่มัน มันไม่ได้เป็นถึงแบบผู้จัดการอ่ะถ้าทำงานประจำอ่ะแต่ถ้าออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเนี้ยเป็นผู้เริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวนะครับขนาดย่อมๆยังไม่ใหญ่มากนะครับ อันเนี้ยสิ่งที่เป็นความสามารถและศักยภาพของคุณเจ ต่อมาก็เป็น King of Cup King of Cup เนี่ยมันเป็น พ่อไม้ไพ่พ่อไม้คุณเจ ก็คือเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับแล้วก็ให้โอกาสคนแล้วก็เป็นมันมันมันเป็นพ่อไม้อ่ะคุณเจไพ่ใบเนี้ยนะฮะ นะครับ อันเนี้ยคือ ไพ่ใบที่สี่ใบที่ห้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะส่งเสริม ตัวเจ้าชะตาคุณเจ นะครับต้องทำคือคุณเจทำธุรกิจส่วนตัวถึงจะดีนะครับ แล้วต่อมาใบที่สามกับใบที่หกเป็นพ่อแม่คุณเจนะครับ พ่อกับแม่ อ่าเอาใบแม่ก่อนถ้าแม่เนี่ยเป็นเป็นผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งเก่งนะครับ สู้ ทรหดอดทนฝ่าฟันชีวิตมาเหนื่อยยากลำบากแต่ก็ประสบความสำเร็จนะครับ เป็นไพ่สเตรงคือผู้หญิงเป็นภาพมันจะเป็นผู้หญิงแหกปากสิงโตอ่ะคือเป็นผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งคือ เหนื่อยยากลำบากไงก็สู้ชีวิตมาจนประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนของคุณพ่อเนี่ยจะเป็น Knight of Wands Knight of Wands นี่จะเป็นไพ่เดินทางก็คือคุณพ่อเนี่ยอาจจะมี คืออาจจะมีชีพจรลงเท้าคุณเจก็คืออาจจะต้องเดินทางไปคือมันเป็นไพ่แบบเป็นเป็นเซลล์ด้วยนะคุณเจ อาจจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไปขายของเดินทางไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นชีพจรรองเท้า นะครับเป็นไพ่การเดินทางอ่ะคือการงานของคุณพ่อเนี่ยน่าจะมีมีการเรื่องการเดินทางมาเกี่ยวข้องหรือไม่ก็เกี่ยวกับยานพาหนะอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละนะครับ นะครับคุณเจ เดี๋ยวต่อมานะฮะอันนี้คือพื้นฐานคุณเจแล้วต่อมาเดี๋ยวมาดูกันมาดูเรื่องช่วงอายุคุณเจกันบ้างนะครับ โอ้ช่วงอายุดีครับคุณเจคุณเจโทษทีนะครับตอนนี้คุณเจอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
สี่สิบหกครับ
สี่สิบหกนะครับ เออสี่สิบหก สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ตอนนี้มันเป็นงานที่เรียกว่าช่วงชีวิตนะอาจจะมีชีพจรลงเท้าคุณเจตอนนี้อาจจะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่เกี่ยวกับยานใช้ยานพาหนะเยอะอะตอนนี้นะ แต่ก็มันมันเป็นประมาณเนี้ยคือมันต้องขับรถบ่อยอ่ะ ต้องมีการเดินทางบ่อยไปพบปะลูกค้าอะไรพวกเนี้ยเยอะนะครับไพ่ใบนี้คือไพ่พบปะลูกค้าเลยคุณเจมันต้องมันต้องมันต้องออกนอกสถานที่ไปพบปะลูกค้านะครับ ใบนี้ก็ยังโอเคอยู่นะเป็นอัศวินถือไม้เท้าเนี่ยไม่ได้แย่นะคุณเจ นะครับ ไม่ได้แย่นะคุณเจ แล้วต่อมาเนี่ย ไปสี่เจ็ดถึงสี่เก้า อันเนี้ยคุณเจได้เจ็ดไม้เท้าอันนี้เป็นไพ่ที่ดีถ้าคุณเจสี่เจ็ดถึงสี่เก้านะถ้าเรื่องการงานดีๆเลยประมูลงานอะไรก็ชนะแข่งขันอะไรเขาก็ชนะเป็นไพ่คนขยันนะครับคือใฝ่เรียนรู้ทำงานขยันเก่งคล่องนะครับเอาตัวรอดได้ อันเนี้ยเป็นไพ่ประมูลงานก็ชนะสอบแข่งขันที่ไหนก็ชนะคือถ้าเป็นเด็กมหาลัยสอบเข้าก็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 สอบติด ถือว่าชีวิตเริ่มดีขึ้นแล้วคุณเจ นะครับสี่เจ็ดเนี่ยสี่เจ็ดถึงสี่เก้าเนี่ยผมบอกได้เลยไพ่เป็นไพ่งานที่ดีเลยเจ็ดไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่คนขยันประมูลงานชนะ สมัครงานก็ได้นะครับทำอะไรก็ผ่านฉลุยคือแข่งขันนะเขาว่าชนะหมดคุณเจไพ่สี่เจ็ดสี่เก้าเนี่ยนะครับ ต่อมาก็เป็นไพ่ อายุห้าสิบถึงห้าสิบสาม อันนี้เป็นหกไม้เท้าหมายถึงว่า ถ้าเป็นคน คุณเจเนี่ยทำส่วนตัวถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าถ้าทำส่วนตัวเนี่ยอันเนี้ยมันก็ไพ่ที่แบบว่าประสบความสำเร็จแล้วแต่มันจะมีระยะเวลาเดินทางยาวนานหน่อย ก็คือเป็นรูปอ่าหกไม้เท้าหมายถึงว่าคนขี่ม้ามาเริ่มประสบประสบความสำเร็จแล้วแต่มันมีระยะเวลาเดินทางนานหน่อยนะครับ ตรงเนี้ยไพ่เขาบอกมาเลยว่าคุณเจยึดอาชีพเนี้ย ไปได้เลย ช่วงที่อยู่ถ้าคุณเจทำอะไรอยู่เนี่ยช่วงห้าสิบถึงห้าสิบสามเนี่ยก็ยึดอาชีพนี้ทำไปยาวๆได้เลยฮะ ทำไปตลอดชีวิตก็ได้เพราะว่าไพ่ในนี้อีกในนึงมันหมายถึงทำงานราชการด้วยคือถ้าทำงานราชการรัฐวิสาหกิจเนี่ยได้ไพ่ใบนี้ก็ทำไปตลอดได้ยึดเป็นอาชีพตลอดได้ถ้าสมมุติว่าทำอาหารเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ก็ทำไปตลอดได้นะครับแต่ถ้าคุณเจสมมติคุณเจทำงานอะไรอยู่เนี่ยคุณเจก็ยึดอาชีพนี้ไปทำทำไปตลอดได้อันนี้ยึดเป็นเป็นหลักได้เลยคุณเจอาชีพที่ทำอยู่เนี่ยตอนนี้นะครับห้าสิบถึงห้าสิบสามเนี่ยนะครับ แต่สี่เจ็ดถึงสี่เก้าเนี่ยอันเนี้ยเริ่มดีแล้วการงานเริ่มดีแล้วเจ็ดไม้เท้าทำอะไรก็ชนะแล้วนะครับ แล้วก็ห้าสี่ถึงห้าสิบหกคุณเจได้ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยก็คือชีวิตมีความสุขคุณเจนะครับ ชีวิตมีความสุขก็คือถ้าด้านความรักนะคุณเจแต่พื้นดวงเนี่ยผมจะไม่พูดเรื่องความรักมากถ้าไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยมันหมายถึงรักกันชอบกันอยู่กันเฉยๆมีความสุขนะครับคุณเจนะครับอาจจะไม่ได้แต่งนะจดทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ยแต่ชีวิตมีความสุขถ้าใครได้ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยแล้วมันก็เกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ด้วยก็คือ อาจจะมีบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์ให้เช่าหรือว่ารีสอร์ทคอนโดโรงแรมแบบหรูๆไปเลยให้เช่าแล้วเกี่ยวกับของกินด้วยถ้าทำมาฮะถ้าทำถ้าทำพวกธุรกิจกับของกินตอนนี้ก็ทำขึ้นช่วงอายุ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบหก นะครับคุณเจนะครับหรือถ้าคุณเจจะทำบ้านช่วงบ้านเช่าอะไรให้คนเช่าเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่เลย อันนี้ถูกโฉลกคุณเจนะครับ ห้าสี่ถึงห้าหก เนี่ยนะครับแต่โดยรวมเนี่ยไพ่ถ้วยเนี่ยมันหมายถึงชีวิตครอบครัวความรักมีความสุขนะครับแต่อาจจะไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสอะไรนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ห้าเจ็ดถึงห้าเก้าเป็นไพ่หนึ่งดาบครับคุณเจเป็นไพ่ที่ฝ่าฟันอุปสรรคจนชนะ คุณเจไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คือโดยพื้นดวงคุณเจ อาจจะอาจจะมีการขัดแย้งแต่สุดท้ายอ่ะคุณเจเปลี่ยนแปลงชะตาได้เนี่ยช่วงอายุเนี่ยพอไปเรื่อยๆเนี่ย คุณเจก็สุดท้ายเนี่ยคุณเจ อายุห้าเจ็ดถึงห้าเก้าคุณเจก็จะ เป็นไพ่หนึ่งดาบหนึ่งดาบมันหมายถึงฝ่าฟันอุปสรรคจนประสบความสำเร็จชนะเลิศนะครับคุณเจไม่ต้องห่วงนะครับยังไงชีวิตคุณเจก็สู้ได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วมันก็จะวนจากห้าเจ็ดถึงห้าเก้าเนี่ยมันก็จะวนมาที่หกสิบถึงหกสาม คุณเจก็จะมี strength strength อันเนี้ย คือมันแปลได้สอง layer คุณเจมันก็หมายถึงตัวคุณเจตอนอายุหกสิบถึงหกสิบสามเนี่ยอันเนี้ยก็ยังก็ต่อสู้ชีวิตเหนื่อยหน่อยแต่ชนะครับผ่านได้ฉลุยแล้วมันจะมีความหมายว่าภรรยาเนี่ยเข้ามาข่มข่มนิดๆนะครับ ก็คือเขาอาจจะเข้ามายึด เอ่อยังไงอะกระเป๋าตังค์คุณเจดูแลเรื่องการเงินคุณเจนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องยอมให้เขาอะครับคนเป็นภรรยานะครับ ต่อมาเนี่ยก็หกสี่ถึงหกหกคุณเจก็อาจจะมีงานที่ต้องออกไปพบปะลูกค้าชีพจรลงเท้านะครับโอเคนะครับ คือคุณเจเป็นผู้รับเหมาถูกไหมครับ อันนี้ผมผมผมขอพูดอาชีพนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อสร้าง
อ่าใช่ผมขอพูดอาชีพนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนดูก็จะมัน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 ไม่เก็ตนะเนอะ อ่าแต่ขอขอพูดอาชีพนิดนึงก็คือเนี่ยพอมาถึงหกสิบสี่ถึงหกสิบหกเนี่ยคุณเจก็ต้องออกไปพบลูกค้าและชีพจรลงเท้าและอาจจะวิ่งไซต์งานหลายไซต์อะไรเงี้ยครับ เนี่ยแล้วก็วนมาคุณเจ วนมาถึงหก หกเจ็ด หกเก้า ประมูลงานชนะเป็นคนขยันนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จตอนตอน เจ็ดสิบเจ็ดสามนะครับ แล้วก็ครอบครัวมีความสุขตอน เจ็ดสี่ถึงเจ็ดหก แล้วก็เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าก็ฝ่าฟันอุปสรรคจนประสบความสำเร็จคุณเจ ดวงคุณเจมันคล้ายๆมันแรงตอนปลายคุณเจ มันจะดีตั้งแต่ประมาณ ประมาณเนี่ยช่วงเนี้ยเป็นต้นไปเนี่ยสี่หกอ่ะ ดีตั้งแต่สี่หกเป็นต้นไปสี่หก สี่หกจนถึงเจ็ดสิบเก้าเลยคุณเจมันจะดีดีเป็นต้นไปแต่เริ่มแรกๆอ่ะมันอาจจะมี อะไรนะครับ
แต่สี่หกอะไรใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่สี่สิบหกไปเนี่ยมันจะเริ่มดีไปเรื่อยๆเลยเนี่ยแต่ตอนตอนตอนคล้ายๆ ตอนเมื่อก่อนนะสมัยอดีตนะมันอาจจะมีเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยคุณเจแต่ตอนนี้มันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วตั้งแต่สี่สิบหกไปเนี่ยเป็นไพ่ที่แบบไม่ไม่ไม่มีอุปสรรคเลยอะคุณเจ ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยคุณเจ ถ้าผมให้คะแนนไพ่คุณเจเนี่ยผมผมให้ ผมให้อยู่เจ็ดคะแนนเพราะช่วงแรกอะช่วงแรกๆอะมันคืออันนี้ผมเวทนะแต่ถ้าตัดเฉพาะช่วงหลังอะผมให้เก้าคุณเจ อ่ะถ้าตัดตัดเฉพาะช่วงหลังผมให้แปด ตั้งแต่สี่หกขึ้นไปอะผมให้แปดคะแนนแต่ถ้ารวมทั้งหมดอะผมให้เจ็ดเพราะว่ามันมันไพ่ไม้เท้าขึ้นกับไพ่แฮงแมนขึ้นไงคุณเจ ครับ
ให้บอกย้อนหลังก็ได้นะฮะสี่สี่สิบ หกถึงสี่สิบห้าปี
สี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสี่สี่หกถึงสี่สี่สี่ถึงสี่สิบหกเนี่ยคุณเจตอนนี้ก็ต้องออกพบปะลูกค้าครับเป็นงานที่ชีพจรลงเท้าคุณเจ
ผ่านมา
ต้องต้องต้องอยู่กับยานพาหนะต้องออกเดินทางอะไรไปพบลูกค้าเนี่ยสี่สี่ถึงสี่สิบหกเลยครับคุณเจ ไพ่มันจะเป็นช่วงอายุสี่สี่ถึงสี่หกยังไงคุณเจต้องออกพบปะลูกค้าเดินทางไปนู่นไปนี่คืออยู่กับยานพาหนะคุณเจพูดง่ายๆเลย นะครับมีการเดินทางงานคุณเจอ่ะพูดตรงๆไม่ได้แบบนั่งโต๊ะแบบ เก้าโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นไม่ใช่คุณเจอ่ะนะครับ สี่สี่ถึงสี่หกเนี่ยจะไป จะไปจะเริ่มดีแล้ว คือสี่สี่ถึงสี่หกเริ่มดีแล้วคุณเจนะครับ สรุปดวงคุณเจภาพรวมผมให้เจ็ดคะแนนเพราะว่าช่วงต้นเนี่ย เจ้าชะตามันมันมีเรื่องอุปสรรคเรื่องงานขัดแย้งอะไรเงี้ยอืม
ครับ
แล้วก็มีแฮงแมนขึ้นมามันมันก็เป็นอดีตแต่คุณเจมันกลับไปแก้อะไรไม่ได้แล้วก็เรียนรู้เป็นบทเรียนแค่นั้นนะครับ
แองแมนเป็นอดีต
ใช่แฮงแมนมันเป็นตัวกดดวงคุณเจ คุณเจต้องระวังนะไอ้แฮงแมนตัวนี้มันเป็นตัวกดดวงคุณเจ อย่างที่บอกคุณเจอาจจะทำอะไรมา
แต่นี่
อะไรนะครับ
แองแมนนี่มุ่งประเด็นไปไปเรื่องเป็นความรักหรือเปล่า
ใช่ ถ้าเป็นความรักก็หย่าร้างเลิก แต่หลักๆเลยอ่ะหลักๆเลยอ่ะของไพ่ความหมายหลักก็คือสูญเสียของรัก ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือเงินทองหรือทรัพย์สินหรืออะไรอย่างเงี้ยจะสูญเสียคุณเจ แต่หลักๆมันมีวิธีแก้เคล็ดคุณเจ คุณเจต้อง อย่างที่ผมบอกอ่ะ คือเรื่องเงินเนี่ยมันสำคัญที่สุดไงคุณเจคือคือ คุณเจไปซื้อกระเป๋าตังค์มาแบบใบละไม่กี่บาทอ่ะแล้วใส่ตังค์สักยี่สิบบาทอ่ะแล้วเอาไปโยนทิ้งอ่ะคุณเจ เท่ากับว่าคุณเจได้สูญเสียของรักเข้าไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรก็ได้จบกับคุณเจแล้วไง นะครับผมเตือนคุณเจคุณเจต้องทำ
เจ้ากรรมนายเวรเขาไม่รักษา
ใช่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 เจ้ากรรมนายเวรเขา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 ไพ่ใบนี้มันคล้ายๆเจ้ากรรมนายเวรคุณเจ คุณเจต้องต้องต้องทำทำให้แบบสูญเสียของรักให้มันจบกรรมตรงนี้ไปอ่ะคุณเจแล้วชีวิตมันก็รุ่งแล้ว นะครับ อ่ะคุณเจเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ
นะครับ
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนนะเออมันโชว์อยู่ในกล้องไม่เป็นไรมันอัดอยู่ในกล้องอยู่โอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรามาดู รอบสองกันเลยดูดวงประจำปีนี้คุณเจ นะครับ โอเค มันจะเป็นการขยายของไพ่พื้นดวงไพ่พื้นดวงของคุณเจตอนนี้สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหกเนี่ยมันเป็น Knight of Wands ก็คือมีการเดินทางพบปะลูกค้าชีพจรลงเท้า แล้วก็ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้าเนี่ยก็คือประมูลงานแข่งขันเป็นคนขยันหาความรู้คือทำอะไรก็ชนะเขาอะคุณเจถ้าสอบแข่งขันก็ชนะเขาประมูลงานก็ชนะเขาทำงานก็ชนะเขานะครับมันจะเป็นขยายของไพ่สองใบเนี้ย สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ดเนี่ยประมาณเนี้ยถ้าสี่สิบหกตอนนี้มันก็ย่างสี่สิบเจ็ดถูกไหมฮะ ครับ